วันนี้เราก็มาเฮ็ดกับข้าวนะคะเนาะมี ปลาทอดนะคะเนาะค่ะปลาทอด อันนี้ก็ไข่ทอดนะคะเด้อนี่ แล้วก็มี หมกปลานะคะ ปิ้งแล้วนะคะ นี่แล้วก็มีน้ำพริกกะปิด้วยนะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ทันได้ชิมเด้อ ค่ะ หมกปลาซิวเฮา นี่ เดี๋ยวได้ปลากินข้าวกันนะคะเดี๋ยวหนูปรุง น้ำพริกกะปิก่อนนะ ค่ะ หนึ่งข้าวเหนียวหนึ่งข้าวเจ้า โอ้ย ค่ะน้ำพริกกะปิเด้อค่ะเด้อ จะแซ่บบ่แซ่บนะ จักสิแซ่บบ่แซ่บ หมกแล้วเอามาปิ้งนะคะอันนี้ มันสิแกะออก มันก็สิหอมใบตองปิ้งนะมื้ออื่นก็สิปิ้งเตา สิให้ตะหมกปิ้งเตา มันก็สิน้ำแห้งนะคะนี่ มันก็สิเฮ็ดว่าให้มีน้ำเนาะค่ะเนาะ ค่ะหมกใบตอง นี่ ก็แซ่บบ่แซ่บเด้อเฮ็ดได้ซ้ำนี่แหละค่ะ กินหมดไหมซองห่อนี่ ผมก็บ่เคยปิ้งสแกตได้อันนี้แล้วนุ่นสิปิ้งอ่ะ คุณบอกว่าอยากกินแบบปิ้ง ถ้าเบิง สิกินซ้ำได้ดอก เสร็จแล้ว ค่ะพี่นวดได้ค่ะ เอ้า จัดการพี่ นี่มาเด้อ ชุบแป้งทอด แค่นี้นะกับข้าว โอ้โหน้องนายสิกินแล้วอยู่บ่ เมฆเมฆ ก็ คลิปนี้ก็มาแล้วค่ะเด้อนี่กับข้าวค่ะไข่ทอด แล้วก็ปลานะคะนะ แล้วก็หมกปลาซิว น้ำพริกกะปิ ค่ะไปกินกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณค่ะเอามาซิมน้ำพริกกะปิ อิ่มแล้ว นะซ่อนเฮานะ เอาให้ดาราซิมเด้อ นี่ดาราขึ้นมาแล้ว บ่พออย่างก็บอก
กินงี้เลยบอก อืมมะนาวอีกเผ็ด
เอาน้ำปลาอีกไหม
แอะ
เผ็ดอะ
ใช่
ใส่ชูรสยังไง
ต้องใส่ชูรสด้วยเหรอ
เอาก็ใส่แล้ววะข้างหน้า เอา
อ้าวคุณชอบเลย
เผ็ดมากไหมน้ำปลาชูรสบ่ ใส่พริกเยอะโพด
เปรี้ยวอีก
โอ้ยมังนาวคอยหลายดอกคอยประยานดอกน้องนัด ป้า ตายแบบนี้ คนบ่กินเผ็ดให้ชิมเผ็ด พอบอกเป็นหนึ่ง เพื่อนคอยยังก็หกได้ใจดี
อ่ะพอก่อน หมดแล้วทุกคนขอไปชิมก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ เมนูของเราวันนี้นี่ นะครับผม บ๊ายบาย